เจ๊ถอยเข้าไป ถอยเข้าไปในซอย เข้าไปในซอย เออ
จะนั่งรถไฟไปตลาดร่มหุบนะคะ หรือชื่อเรียกอีกอย่างว่าตลาดแม่กลองนะคะ คือการเดินทางนะคะก็จากที่พักนะคะมาโดย บี ที เอส ลงที่สถานีวงเวียนใหญ่นะคะ ทางออกช่องที่สามแล้วมาที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะคะ แล้วก็จองตั๋ว จากสถานีวงเวียนใหญ่นะคะ นั่งรถไฟก็จะไปถึงสถานีรถไฟมหาชัย ก็มาติดตามกันดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้รถไฟก็เริ่มออกแล้วนะคะอ๋อลืมบอกค่ะว่าค่าตั๋วรถไฟนะสิบบาทค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาจากรถไฟแล้วนะคะ ก็มาถึงที่สถานี รถไฟ มหาชัยแล้วนะคะ อ่า มาแวะกินข้าวขาหมูก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเดินไปที่ท่าเรือ เท่าที่ดูนะคะ ก็จาก จี พี เอส นะคะ ก็เดินจากตลาดมหาชัยไปท่า น่าใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ห้า นาทีนะคะ จาก ตลาดมหาชัยมาที่ท่าเรือมหาชัยนะ จะขึ้นเรือจากท่าเรือมหาชัยไปท่าเรือฉลอมนะคะ นะคะ เราก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าเป็นท่าเรือฉลอมทางด้านนู้น ถึงท่าเรือฉลอมแล้วนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าตรงนี้คือมันเป็นแบบว่าสามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็รถขึ้นเรือได้นะคะ แล้วเขาก็จะขับออกไปค่ะ แต่ท่อง ก็เดินออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไป เอ่อ สถานีรถไฟ สมุทรสาครต่อไปนะคะ ก็ค่าเรือจากท่าเรือมหาชัยมาท่าเรือฉลอม สามบาทค่ะ ก็นั่งสามล้อนะคะ ไปสถานีรถไฟบ้านแหลม คันละยี่สิบบาท ก็ไม่ไกลนัก
อัน ไปแม่กลองก็บ้านแหลมเหมือนกันนะ
อ๋อค่ะ
มันมี มีสองแหลม อันนั้นอันนั้นตลาดลงหมู
ค่ะ ค่ะ ที่ เอ่อ สถานีรถไฟบ้านแหลมที่จะไปสมุทรสาครน่ะค่ะ
สมุทรสงคราม
อ๋อ อ้อ ใช่ค่ะ
อันนี้สมุทรสาคร
อ๋อ หนูลืม ค่ะ ๆ
เดี๋ยวมีรอบบ่ายโมงครึ่งอีกรอบ
ค่ะ
ก็เย็น
ค่ะ
ไปซื้อตั๋วนั้น
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
จอดนะไม่รอ นี่กำลังไปเป็นแถว
ก็มาทันเวลานะคะ รอบ สิบโมงสิบนาที ไม่ทันซื้อตั๋วรถไฟ เดี๋ยวไปซื้อที่ขบวน คือตอนแรกมาถึงที่นี่ก็ประมาณ สิบโมง เอ่อ สิบโมง สี่หรือห้านาทีนี่แหละค่ะ แต่ที่นั่นคือถ้าปกติเนี่ยจะกลับนั่งรถไฟกลับปราจีนก็คือจะสามารถซื้อตั๋วรถไฟบนขบวนได้ แต่ คือเราเข้าใจว่ามันซื้อตั๋วรถไฟบนขบวนได้ เราก็เลยลังเลสุดท้ายก็ลุงที่ ถีบสามล้อมาส่ง เขาก็บอกว่า เอ่อ ให้เราอะไปซื้อตั๋วรถไฟข้างล่างก่อน ก็เลยโอเค เลยวิ่งไปซื้อมา <sighs> ก็ได้นะคะ เหนื่อยมากๆเลย ได้มาแล้ว ก็ราคา สิบบาทนะคะ ชื่อว่าชานเมืองแม่กลองนะคะ จากบ้านแหลมนะคะ ก็เวลาออก สิบโมงสิบนาที จะถึงที่แม่กลองเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะ เหนื่อยมากเลย ลืม ลืมบอกนะคะว่าจากท่าเรือมหาชัย เราจะต้องนั่งเรือผ่านแม่น้ำท่าจีนด้วยนะคะ
ตลาดร่มหุบ ตั้งอยู่บนทางรถไฟสายแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เดิมทีเป็นการตั้งตลาดอยู่พื้นที่ข้างๆทางรถไฟเท่านั้น จนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้มีการปรับปรุงและขยายพื้นที่ในการขายมาวางขายอยู่บนทางรถไฟ ปัจจุบันนะคะเที่ยวรถเหลือประมาณ สี่ เที่ยวต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่เราจะไปเจอชาวบ้านหุบร่มจะมีช่วงเวลา หกโมงครึ่งในตอนเช้านะคะ แปดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่ง ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ขบวนขาเข้าแล้วก็ขาออกจะออกในเวลาไล่เลี่ยกัน ความพิเศษคือตรงที่ตลาดตั้งอยู่บนทางรถไฟ พ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของริมทางรถไฟ เมื่อถึงเวลาที่รถไฟมา พ่อค้าแม่ค้าก็จะทำการเก็บสิ่งของต่างๆไว้ข้างๆรางรถไฟ รวมถึงหุบร่มเพื่อให้รถไฟเคลื่อนขบวนผ่านไปได้ ตลาดร่มหุบเป็นตลาดที่มีเอกลักษณ์มากๆ ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมา เพราะอยากจะเก็บภาพบรรยากาศขณะรถไฟวิ่งผ่านตลาดนั่นเอง
จะเห็นนะคะว่าเอ่อสถานีรถไฟบ้านเกาหลงคือนักท่องเที่ยวรอขึ้นเยอะมาก เอ่อเมื่อกี้นะคะบ้านกาหลงก็อย่างที่ที่เห็นนะคะว่าเอ่อมีนักท่องเที่ยวเยอะมากส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นไกด์ทัวร์ค่ะ ใช่เพราะว่าสถานีรถไฟจุดมุ่งหมายปลายทางคือบ้านแม่กลอง นะคะ ลงมานะคะก็ เอ่อคนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็กำลังจะไปห้องน้ำอะค่ะ ก็ด้วยความที่แบบว่าอยากเข้าห้องน้ำค่ะแต่เผอิญว่าเอ่อคือห้องน้ำตรงสถานีรถไฟมันก็มีแต่ว่าคือเราเดินออกมาแล้วค่ะก็เลยถามแม่ค้าแถวนี้ค่ะว่ามีห้องน้ำไหมแม่ค้าก็บอกว่า มีห้องน้ำแต่ว่าต้องเข้ามาที่เอ่อวัด ต้องเข้าห้องน้ำวัดค่ะก็เลยเดินเข้ามาในวัดนะคะ จะเห็นนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวเขามายืนรอ อ่าบันทึกภาพวิดีโอในช่วงที่รถไฟจะวิ่งผ่านตลาดนะคะอาได้ยินเสียงรถไฟมาแล้วนะคะก็คือจะบอกว่าคนเยอะมาก นี่นะคะเราก็จะเห็นนะคะตลอดทางคือแม่ค้าเขาก็จะเคลียร์เส้นทางให้รถไฟเอ่อวิ่งนะคะ คือมาไม่ทันตอนที่ของวาง มาอีกทีก็คือตอนเขาเก็บของแล้ว เห็นแล้วนะคะรถไฟกำลังมา นี่นะคะรถไฟกำลังมานะคะ
เจ๊ถอยเข้าไป ถอยเข้าไปในซอย เข้าไปในซอย
อันตรายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะรถไฟไปแล้ว เราก็จะเห็นนะคะแม่ค้าเขาก็ค่อยๆกางร่ม กลับคืนสู่สภาพเดิม เนี่ยค่ะค่อยๆกาง หลังจากที่เอ่อ คือขบวนสุดท้ายของรถไฟขับออกไปก็เนี่ยแหละค่ะก็จะค่อยๆเลื่อน เลื่อนของนะคะเลื่อนของ กางร่มนะคะ ตลาดร่มหุบ ตลาดร่มหุบสมชื่อเลย นี่ค่ะค่อยๆเคลียร์นะคะเคลียร์ของวางเหมือนเดิม ตลาดร่มหุบ ที่แท้ทรู เนี่ยค่ะร่มหุบ แม่ค้าก็กางเต็นท์ เหมือนเดิม คนเยอะมาก
ผักชีลาวกำเท่าไหร่จ๊ะ
คือของส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสดนะคะ แล้วก็เป็นพวกผักอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ หลังจากที่พ่อค้าแม่ค้าเขาหุบร่มแล้วนะคะ